เจ้าขุนทองครับแบลเยอะเลยครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง แน็ต เต้ย Chanal นะครับ
เดี๋ยวคนนี้
เดี๋ยวมาดูรถ
เอาเอา
มาดูรถเจ้าขุนทองก่อนวันนี้ พอดีได้ยินเสียงพัดลมครับ เสียงพัดลมแปลกๆ ก็เลยต้องเช็คดูก่อน วันนี้ก็พี่วุฒิก็มาเช็ครถให้ ลูกค้าถึงที่เลย มาเต้ยถ่ายให้ พี่วุฒิ
เอาได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เลยเอา
ยกหัวยังไม่ได้ นู่เสียงนู่นหรือเปล่า เสียงแกรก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 
เนี่ยมันก็เสียงดังเลยทั่วไป
มันดังนานยังลุง
มาถึง
เมื่อวานบอก
เฮ้ยเร่งเครื่องมาเร็ว
ฮะ เร่งฝั่งไหนอยู่ เดี๋ยวเร่งไหม
เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวเร่งฝั่งโน้นอ่ะ
ก็
สายอ่ะ
ตรงไหน โอ้ร้อนว่ะ
ไงรถตูน รถรถ เครื่องก่อน
เจอไปแล้วน็อตหลุดครับ
น็อตหลุด
โอ้คันนู้นไปไรเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ต้องตั้งลำตลอดเลย คันนู้นจมบ่
น็อตไหนหลุด มันไปตีใบพัด
นู่จมบ่พี่วุฒิ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีกุญแจปะ
ไหน
ไปดูอ่ะ
ใบพัดบิวเลย
แล้วมันตีใบพัดไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่นะ
เจอปัญหาแล้วครับตอนนี้
นี่
เป็นไง
นี่ครับน็อตตัวนี้ครับมันหลุดออกมา
อันนี้งานเหมาเหรอปะ ครับไปหาน็อตไปหากุญแจมาให้หน่อยไป
เอ้ามันหลุดได้ยังไงวะ ดูใบพัดครับนี่
น่าจะเบอร์สิบเจ็ด
ใบพัดแหว่งเลย
เอามาหมดเลยเอามาหมดเลย
ใบพัดตรงนี้แหว่งเลย
เอาจมบ่นั่นน่ะ
นู่
โอ้ยไปถอดเก็บเลยเนี่ยนะ
โอ้ แตกหมดแล้วพี่วุฒิ ไฟแตกหมด
อันนี้แตกขึ้นรถจะมา
อันนั้นแตกนานแล้วตั้งแต่ขึ้นมา
บ่
อันนั้นน่ะที่มันก็
อ๋อแตกตั้งแต่ขึ้นมาแล้วบ่
ไหนหัวออกแล้วเดี๋ยวไป
อ๋อเพิ่นเอาออกนี่
ไฟแตกตั้งแต่มาแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
รถมันหักตีมันแตกอย่างนั้น
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับว่าเป็นไร โอ้อยากลองรถวะนี่ ทำไมไม่เบี่ยงไปนู่นเลยถ้าเบี่ยงไปนู่นน่าจะไม่จมนะ เรียบร้อย อยากลองรถบ่ ทำไมไม่เบี่ยงมาฝั่งนี้นะน้อง อู้ ไปได้ไหมนี่
ลมมันอันนี้อันนี้มันว่า ทางลมอ่ะ มันโดนดินแล้ว
ดูคนนี้ขับบ้าง ถ้าเบี่ยงมาฝั่งนี้ได้น่าจะไม่จมนะครับ ถอยดูสิ
มันคาแขน
มันเป็นไร
มัน
มันคาตัวถังนี่บ่
มันว่าตรงนี้
โอ้ ลมมันรั่ว ใช่ไหม ลองให้น้องก็ถอยดูครับ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันติดตัวนี้นี่ มันติดหัวหัวลมนะครับพอถอยไปปุ๊บมันคัดมัน ดินมันยันแล้วมัน โอ้เดี๋ยวหักเลย ทำไงเนาะนี่ นี่ครับมันติดตัวนี้ ต่อให้ไปหน้าได้ก็จมอยู่ดีครับไม่ไปหรอก ติดดินนี่นี่ ติดกระโปรงตรงนี้ งง สงสัยต้องรอแมคโครมามั้งนี่ ทำไงนี่ เอามาดูครับน้องจะแก้เป็นน้องจะแก้ปัญหายังไง ไปหน้าไม่ได้เหรอ ไหนลองไปหน้าใหม่สิไปหน้าใหม่ พอพอพอ กลัวถอยมาแล้วมัน มันยันตรงนี้แล้วมันหักอ่ะ กลัวจุกมันหัก ต้องมีแต่แมคโครดันไปหน้าเลยได้ อ๋อ แมคโครทำทางให้แล้ว คันนี้ไปสบายสบายเลยครับ <laughs> ไปสบายสบายเลย แล้วทำไมคันนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ โอ้ ไปเราไปดูเจ้าขุนทองต่อ น่าจะรอแมคโครมาดันแหละ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องกันก่อน วันนี้ไม่ไปเรียนบ่
หยุดครับ
หยุดบ่
ผมเป็นอาทิตย์ครับ
ฮะ
เป็นอาทิตย์ครับ
เว้นอาทิตย์ เรียนไอ้เว้นอาทิตย์เพราะว่าโควิดบ่ อ๋อ อันนี้เรียนอยู่มอะไร
มมสองครับ
มสองแล้วบ่ อันนี้รถรถใครครับนี่ รถเท่าเกวะ อันนี้เป็นเป็นลูกเท่าเกวะ
หลังครับ
เป็นหลานเท่าเก อ๋อโอ้เก่งเนาะมาขับรถช่วยช่วยลุง ลุงด่าไหมขับรถจมนี่ <laughs> ทีมงานเด็กประถมครับ เดี๋ยวตั้งชื่อให้เลยทีมงานเด็กประถม คันนี้สวยไหม คันนี้สวยไหม แรงไหม ลองขับยัง ไม่กล้าครับโอ้ลองดู ดูครับน้องเขาบอกว่า <laughs> มายังไง ทำไมไม่เบี่ยงมาทางนี้ <laughs> ถ้าเบี่ยงมาทางนี้ก็ สบายเลย ขับอย่างเงี้ยแหละฝีมือแล้วขับอย่างเงี้ยแหละ <laughs> รอแมคโครมันทัน เดี๋ยวเรามาดูครับ ฝีมือเด็กประถมขับรถนะครับ นี่น้องเก่งมากมาช่วยลุงขับรถด้วย โอ้ไปแล้ว โอ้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  <laughs> เทอร์โบครับคืนนี้ ต้องทำตรงนี้ใหม่ ไม่งั้นก็มาอีกแหละ ไปแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าขุนทองต่อ บ๊ายบาย